รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้คุณเทียรัตน์รัตนถาและคุณเบญจมาศพยัคฆวงศ์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น สื่อเพื่อสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกันยาเสพติดของสำนักงานปปส สร้างแรงบันดาลใจต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมทำเจ็ดให้เป็นศูนย์ของโรงเรียนตลาดนัดบาซาเอ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 สพปสุพรรณบุรีเขต 3 วางมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 สู่สถานศึกษาในสังกัดอย่างเข้มงวด การอ่านการเขียนบนฐานศิลปวัฒนธรรมล้านนากองสะบัดชัยของโรงเรียนบ้านหนองปามันจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ตลาดนัดหนูน้อยเพื่อการเรียนรู้ของศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และในช่วงของครูดีศรีปฐสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูโสภามิคมา คุณครูโรงเรียนบ้านขี้เหล็กเหล่าสมบูรณ์จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 กับตอนที่มีชื่อว่านิทานคุณธรรม ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 25 มีนาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป